สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีพระคาถาดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพระคาถาในคลิปนี้ก็คือพระคาถามหานิยมเป็นพระคาถาที่ใช้ทางด้านเมตตามหานิยมโดยเฉพาะนะครับสำหรับวิธีการใช้ก็คือท่านให้เสกเครื่องหอมน้ำมันหอม ใช้สารพัดที่จะใช้ได้ตามปรารถนาเป็นมหานิยมดีนักแร่สำหรับในตัวพระคถา,านั้นมีอย่างไรบ้างเนี่ยก็ให้ท่านได้รับฟังกันเลยนะครับสักเก้าจบนะครับเชิญรับฟังกันได้เลยครับสำหรับพระคาถามหานิยม นะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธรรรัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอสกัการะบูชาคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกขอสกัการะบูชาคุณพระ ธรรมเจ้าลูกขอสัการะบูชาคุณพระสังฆเจ้าณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังขังเมตตาณนะการลกุกกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพระจักขุ วิโสทายะโมกาโรโอโนาคมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตทิพทะจักขุวิโสทายะพุทธกาโรกัสโปพุทโมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตสัพพะจักขุวิโสทายะทากาโรโคตโมพุทโ มหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะยะกาารอริยะมเมตเอโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะณนะหน้ากุงามคือดังพระนาราย โมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุทธเกตกุงามดังเทพอัสษรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธทังเมตตา ธรรมังเมตตาสังขังเมตตานะกาโรกุกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพะจักขุวิโสทายะโมกาโรโอนาฆมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหสเสนโตทิพะจักขุวิโสทายะ พุทธกาโรกัสโโพุทโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโปสัพพะจักขุวิโสทายะทากาโรโคตโมพุทธโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโปทิพพะจักขุวิโสทายะยะกาโรอริยะเมตเตโยมหิตทิโก มหิตทิโสสหัสเนตโตทิพะัะขุวิโสทายะนะหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตพุทธเกตกุงามดังเทพอับสรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รับแก่คน ทั้งหลายณชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังฆังเมตตาณกาลูกุกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพะจักขุวิโสทายะ โมกาโรโกนาคะมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะพุทธกาโรกัสโปพุทโมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตสัพพะจักขุวิโสทายะทากาโรโคตโมพุทโท มหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพระจักขุวิโสทายะยะการูอริยะมเมตเตยโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพระจักขุวิโสทายะณนะหน้ากูงามคือดังพระนาราย โมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุทธเกตกุงามดังเทพอับสรทากอนกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธังเมตตา ธรรมมังเมตาสังขังเมตาณกาโรกุก,กุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตทิพภจักขุวิโสทายะโมกาโรโกนาคมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโตทิพภจักขุวิโสทายะ พุทกาโรกัสโอพุทโธมหิตธิโกมหิตธิโสสหัสเนโตสพัพพจักขุวิสโสทายะทาการโรโคตโมพุท,ทโธมหิตธิโกมหิตธิโสสหัสเนโตทิพจักขุวิสโสทายะยะการโรอริยะเมตเตยโยมหิตธิโก มหิตทิโสสหัสเนโตทิพะัะคุวิสสทายะณหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุทธเกตกุงามดังเทพอัสอรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คน ทั้งหลายณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังฆังเมตตาณนะกาโรกุกกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพพะจักขุวิโสทายะ โมกาโรโอนาคมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะพ,าพุทธกาโรกัสโปพุทโมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตสัพพะจักขุวิโสทายะทาการโรโคตโมพุทโมหิตทิโกมหิต ทิโสสหสเสนโตทิพภะจักขุวิโสทายะยะการโอริยะเมเตโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะณนะหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุท เกตุกุง,งามดังเทพอับษรทากรกุง,งามคือดังพระอิศวนยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังขังเมตตาณนะกาโรกุกกุ สันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสนีโตทิพะจักขุวิโสทายะโมกาโรโอนาคะมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสนีโตทิพะจักขุวิโสทายะ พุทธกาโรกัสโอพุทโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตสัพพะจักขุวิสโสทายะทาการโรโคตโมพุทโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพพะจักขุวิสโสทายะยะกาโรอริยะเมตเอโยมหิตทิโก มหิตทิสโสสหัสเนโตทิพระคุวิสสทายะนหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุทธเกตกุงามดังเทพอับสรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คน ทั้งหลายณชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังขังเมตตาณกาโรกุกกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพจักขุวิโสทายะ โมโกาโรโอโนาคมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโปทิพะจักขุวิโสทายะพุทธการโรกัสโอพุโทโมหิตทิโกมหิตทิโสสหเสเนโปสัพพะจักขุวิโสทายะทากาโรโคตโมพุทโธมหิตทิโก มหิตทิโสสหัสนโตทิพจักขุวิโสทายะยะการอริยะเมตยโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสนโตทิพจักขุวิโสทายะณนะหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนต พุทธเกตกุงามดังเทพอับษรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายณนะชื่นโมชมพุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นณนะชูใจพุทธทังเมตตาธรรมังเมตตาสังขังเมตตาณนะกาโร กุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะโมกาโรโอนาฆมโนมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพภะจักขุวิโสทายะพุทธกาโรกัสโโหพุทโธมหิตทิ โกมหิตทิโสสหัสเนโตสัพพะจักขุวิโสทายะทาการโคตโมพุทธโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพะจักขุวิโสทายะยะการโรอริยะเมตเตยโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพะ ดักขวิโสทายะณหน,น้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตรพุทธเจตกุงามดังเทพอับสรทากอนกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายณชื่นโมชม พุทธนิยมมหานิยมทาชมชื่นนะชูใจพุทธังเมตตาธรรมังเมตตาสังขังเมตตานะกาโรกุกกุสันโธมหิตทิโกมหิตทิโสสหัสเนโตทิพะจักขุวิโสทายะโมกาโรโอนาคมโน มหิตทิโกมหิตทิโสสหสเสนโตทิพะจักขุวิโสทายะพุทธกาโรกัสโโพุทโทมหิตทิโกมหิตทิโสสหสเสนโตสัพพะจักขุวิโสทายะทากาโรโคตโมพุทธโธมหิตทิโก มหิตทิโสสหสเสนโตทิพจักขุวิโสทายะยะการอริยะเมเตโยมหิตทิโกมหิตทิโสสหสเสนโตทิพจักขุวิโสทายะณนะหน้ากุงามคือดังพระนารายโมโฉมฉายกุงามดังเท้าตรีเนตร พุทธเกตกุงามดังเทพอับษรทากรกุงามคือดังพระอิศวรยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายพุทธทางประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆประสิทธิมหาประสิทธิทธทธและนี่แหละครับคือพระคาถามหานิยม ที่สามารถใช้เสกเครื่องหอมน้ำมันหอมสารพัดท,ที่จะใช้ได้ตามปรารถนาเป็นมหานิยมดีนักแรสสำหรับหนุ่มๆห,หรือว่าสาวๆนะครับที่ต้องการเนี่ยให้มีคนรักคนเมตตาก็ให้มันภาวนาพระคถานี้หรือว่าก่อนออกจากบ้านก็ให้เสกเครื่องหอมเนี่ยครับ เสกแป้งหอมหรือว่าน้ำหอมเนี่ยก็ได้นะครับเป็นเมตตามหานิยมดีนักแรเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณนที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับช่วยกันกดกระดิ่งกดซ b s สไคร e เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ